สวัสดีครับผัวแก้วเมียขวัญนะครับ มาให้ดูกับบรรยากาศตอน พลบค่ำ ตอนเย็นนะครับ นี่ ข้างหน้านี่ จะเป็นโรงงานที่ผมทำงานอยู่นะฮะ เป็นโรงงานทำตู้ลำโพงนะครับโอ้บรรยากาศดีมาก นี่เจ้าของนาก็เพิ่งเกี่ยวข้าวไปนะฮะ นี่ บรรยากาศตอนเย็นนะครับ อืม สวยงามมาก วันนี้จะมีเมนูอะไรคอยติดตามนะครับ โอ้โห
สวัสดีเจ้า
สวัสดีด้วยครับ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเจ้า
ครับ
วันนี้ป้ากันกันแล้วนะเจ้ากับผัวแก้วเมียขวัญ Channel
แนวแนวแนว
วันนี้นะเจ้าน้องมีเมนู
อะไรเอ่ยวันนี้
เรียนแบบ ซุปเปอร์สตาร์ดังน้องลิซ่า
น้องลิซ่านะ
ลิซ่า <laughs> มองข้างนอกเป็นลิซ่านะเจ้า
เจ้า
เขาจะยะเมนูนี่เจ้า
นี่อะไรครับ
ลูกชิ้นทอด ลูกชิ้นยืนกินเจ้าปะเดี๋ยวเรามาดู
ลูกชิ้นยืนกินนะครับโอ้
เดี๋ยวเราทำน้ำจิ้มกันก่อนเจ้า
ครับ
เจ้ามาทำน้ำจิ้มกันเจ้า
ค่ะ
ก่อนอื่นนะเจ้า
อืม
เราเอาพริกป่น นี่เจ้า
นี่
คั่วลงไปให้มันหอมก่อนนะเจ้า
หอมแล้ว
ว่าไปเลย พริกป่นคั่วก่อนนะเจ้า เจ้า พอพริกเราคั่ว หอมแล้วเจ้าเราก็ใส่น้ำเปล่าลงไปเลยเจ้า ใส่น้ำเปล่าลงไปเลยจ้า ใส่น้ำเปล่าลงไป น้ำหอมดองเจ้า ใส่ลงไปเลยนะเจ้า จากนั้นก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปจ้ะ น้ำตาลปี๊บนี่เหนียวมากเลย
อืม
เหนียวขนาดเลยเนาะ
ครับ
จากนั้นใส่น้ำมะขามเปียกลงไปเจ้า
มะขามเปียก
เจ้า ให้มันออกรสเปรี้ยวๆหวานๆ
ตอนตอนแรกมันเปียกอยู่แล้ว ใส่ลงไปก็เปียกไปใหญ่เลย
เกลือป่นเจ้า ตามไปด้วยเกลือป่น จากนั้นก็ตามไปด้วยผงชูรสเจ้า
ผงชูรส
ขาดไม่ได้เลยนะจ้า
ไม่ได้เลย
จ้า ขาดไม่ได้เลย จากนั้นนะเจ้าเราก็ใส่ แป้งมันลงไปนะเจ้า
ครับ
เพื่อว่าจะให้น้ำจิ้มมันหนืดเจ้าปี ใส่ลงไปเลย
ให้มันหนืด
ให้มันเหนียวเหนียวอะค่ะ
จะได้ติดลูกชิ้นเนาะโอ้
เจ้า กับมันคนมันเจ้าเคี่ยวมันให้มันเหนียวเลยค่ะ หอมแดงเจ้า
หอมเจียว
หอมแดงเจียวใส่ลงไปเลยเจ้า
อืม มันคล้ายๆกุ้งแห้งเหมือนกันเนาะ
เจ้า มันจะได้เพิ่มความหอมให้กับน้ำจิ้มเจ้า
อืม
น้ำจิ้มลูกชิ้นยืนกินนะเจ้า จะนอนกินได้ก็ นี่เจ้า ก็จะได้ประมาณนี้แบบนี้
อื ม
เดี๋ยวเราไปทอดลูกชิ้นกัน
ไป
มาเจ้าเราก็จะมาทอดลูกชิ้นกัน
<laughs> โอ้โห้
โอ น้ำมันบ่ฮ้อนแต่ว่าได้
เดี๋ยวก็ร้อน
เริ่มร้อนแล้วค่ะ
นี่ลูกชิ้นอะไร
ชิ้นหมูเจ้า
ลูกชิ้นหมู
ใส่รวมๆกันไป
อันนี้คือเต้าหู้
เต้าหู้ปลาเจ้า
เต้าหู้ปลา
ใส่หลายๆอย่างนะพ่อเนาะ
ครับ
หลากหลาย
เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็ร้อน
เจ้าเดี๋ยวก็ฮ้อนละเจ้า
เดี๋ยวก็ได้กินกันแล้ว
หอมมากพี่จะกินอะไรยังพี่จะกินอันใดเจ้า
อืม กินหมดทุกอย่างเลย
นี่เขาเป่ายิงชุบกันเห็นบ่
อ้าว
<laughs> มาเอาแล้วเนาะ
<laughs>
จากนั้นเราก็เสียบเลย
เสียบอะไรครับ
เสียบลูกชิ้นไงคะ
อ๋อเสียบลูกชิ้น
เสียบลูกชิ้นนะเจ้า
สลับกันไหมสลับกันสีสวย
มาสลับแล้วเจ้า นี่นะเจ้า
ๆชิ้นน่ากินมาก
น่ากินกับเจ้า
น่ากินที่สุด โอ้โห
เสียบแบบนี้
จิ้มเลยไหมจิ้มเลยไหม
เดี๋ยวก่อนสิคะ
<laughs>
หลายๆอย่างสิคะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวเราไปราดน้ำจิ้มกัน
ไป สำเร็จแล้ว <laughs> สำเร็จแล้ว
น่าทานไหมคะ น่ากินกว่าเจ้า
อือหือสีสันดูสิ
เจ้าเราจะมีผักสดกินตัวนะเจ้ามาเลยจากนั้นไปหั่นน้ำจิ้มกอ
อ้าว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 
<laughs> น้ำจิ้มตีตีเขาย่าตะกี้อะเจ้า
โอ้โห เหนียวข้นดีจังเลย
เหนียวเหนียวเจ้าเหนียวมากๆเลย มาเราจะเอามาราด
นี่แหละที่ต้องการ
ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
โอ
อือหื
้
อ
ถ้าเปิ้นยากเปิ้นถ้าอันนี้เราทำกินเองนะพี่เราก็ต้องการความ
ใช่
ความข้น
ความความเหนียวความข้น
ความ เข้มข้นของน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มนี่ต้องเกาะติดเนื้อลูกชิ้นแบบเยอะๆอ่ะ
เกาะติดชีวิตฉันเหรอ นี่เจ้า
<laughs> อือหือ
อาหารก็เจ้าปี เนี่ยเจ้าเฮาเฮามีตึงวิธีทำน้ำจิ้ม
ใช่
แล้วก็ เท่านั่งกินเอาเนาะ
ครับ เพราะว่าเราเรามีโต๊ะนั่ง
มันยืนกินมันก็บ่สุภาพอะไอ้เราเพราะว่าที่เปิ้นเป็นลูกจิ้นยืนกินนั่นก็เพราะว่าจะได้เอาปี
<laughs> นั่ง
เพราะว่า
รีบด้วยฮะด้วยด้วยความรีบหน้าที่นะ
บ่ใจเจ้าเพราะเปิ้นทอดขายแล้วเปิ้นบ่จะมีโต๊ะให้นั่งกินแล้วเจ้าก็เลยยืนกินเอี้ยเจ้า
เอา ต้องยืนกินนะ
มาน้องจะมาจิ้มพอกันเน้อเพื่อนๆเจ้าชอบคลิปนี้นะเจ้าช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพจผัวแก้วเมียขวัญด้วยนะเจ้า
ครับ
น่าทานกับเจ้า
นี่
ลูกชิ้นนั่งกิน
<laughs>
<laughs> เฮียนแบบน้องลิซ่าเจ้า
ครับ เป็นไงบ้างเอ่ย
Wow.
อืม
อยากกิน
อร่อยขนาดเลยเจ้า
อยากกินมั่งทำทำไงจะได้กินนะ
พี่บอยจะกินอย่างเจ้ากินลูกจิ้นป่าบ่
ครับ
อ่ะให้พี่บอยกินก่อน
อย่ามาแล้ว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 
ทำก็เจ้า
อื้อหือ
ต้องกินแหม
อื้อหือ
อืมหมอบอกมาฮ้อ